วันนี้เป็นวันอาทิตย์บดีและเป็นวันธงชัย เหมาะกับการเริ่มต้นงานใหม่ๆ ติดต่องานใหม่ คุยงาน คุยกับเจ้านาย มักจะประสบความสำเร็จนะคะ วันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้วันศุกร์แรม 6 ค่ำ เดือน 9 ปีมะเสง สำหรับสีมงคลวันนี้ค่ะ สีที่เด่นนะคะ ก็คือสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ เป็นสีประจำของวันศุกร์เลย จะช่วยในเรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ การคิดการทำสิ่งใหม่ๆ ส่วนเรื่องของเสน่ห์เมตตา ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการให้ผู้ใหญ่สนับสนุน วันนี้ใช้สีชมพูได้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภเงินทอง สีส้ม สีน้ำตาล หรือว่าสีทองใช้ได้ค่ะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้ก็คือสีบรอนซ์สีเทา สีควันบุหรี่ ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง
อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี 2568 นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ